ให้ทุกดวงตาได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ ขององค์พระเจ้าให้ทุกชีวิตเปล่งเสียงร้องเพลงบทใหม่ ถวายจอมรา
สวัสดีครับ วันนี้เราพาพี่น้องนะครับมาเข้าสู่บรรยากาศของค่าย Going Forward นะครับ บรรยากาศในค่ายจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามผมมาดูเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย
ร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เครื่องดนตรีประสาน
รู้สึกยังไงบ้างครับที่มาร่วมค่ายครั้งนี้
ครับผมรู้สึกยินดีแล้วก็ ตื่นเต้นมากนะครับที่ได้มาร่วมค่ายกับพี่ๆนะครับ
ก็ตื่นเต้นมากค่ะคือมาเจอแบบพี่น้องคริสเตียนด้วยกัน
ตื่นเต้นเนาะ
ค่ะ
พี่น้องดีใจไหมครับ ดีใจค่ะ เฮ้หน่อยเฮ้หน่อยเฮ้ ดีไหมดีไหมดีไหม
ก็คือนอนไม่หลับเต้นเรา เช้ามาก
ถึงกับนอนไม่หลับเลย โอเคครับขอให้ได้รับพระพรในค่ายนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ทั่วทั้งโลกาเป็นเสียงแห่งความสดชื่นและความเบิกบาน
สวัสดีครับแม่ชื่ออะไรครับ
แม่จินดาค่ะ
แม่จินดานะครับ มาจากที่จากไหนครับ
จากนครพิงค์ค่ะ
ที่จากนครพิงค์ที่จากนครพิงค์เป็นไงบ้างครับ
ประทับใจมากค่ะเห็นพี่น้อง เยอะแยะมาจากหลายจังหวัด
ตื่นเต้นไหมครับแม่
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเนาะ
แม่เตรียมกระเป๋าตั้ง2 อาทิตย์แล้ว
2 อาทิตย์เลย เป็นกระเป๋า2 อาทิตย์นะฮะ โอเคครับก็ขอให้ได้รับพระพรในค่ายนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เพลง
Going forward มีความสุขที่สุดค่ะ
Going forward มีความสุขที่สุดค่ะ
Going forward มุ่งไปข้างหน้า
Going forward ค่ะ มุ่งไปข้างหน้า
ครับมุ่งไปข้างหน้านะครับ ถ้าเรามีความตั้งใจนะครับ เราก็สามารถมุ่งไปถึงหลักชัยได้ครับ
สองสาม
มุ่งไปข้างหน้า
สองสาม
มุ่งไปข้างหน้า
ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งเติมความงดงามความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งเติมความงดงามความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า
สวัสดีครับผมเจนครับเป็นพิธีกรภาคสนามในวันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่น้องกันครับว่าเมื่อวานเป็นยังไงกันบ้าง พี่เกดใช่ไหมครับ
ค่ะ
เมื่อวานเป็นยังไงบ้างครับสำหรับค่ายที่ผ่านมา
อ๋อ ก็เมื่อวานก็รู้สึก happy แล้วก็มีความสุขดีกับค่าย เพราะว่าได้รู้จักกับพี่น้องคริสตจักรอื่น
happy นะฮะ
แล้วก็มีส่วนร่วมในการสันทนาการกันด้วย
อืมเมื่อกี้อาหารอร่อยไหมครับ
อร่อยมากค่ะ
อ๋อแล้ววันนี้พร้อมหรือยังครับสำหรับค่ายวันต่อนี้
พร้อมมากเลยค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับพี่เกดนะครับ
ฟังสิได้ยินไหมเพลงสรรเสริญภูเขาสะเทือนรวมเปล่งเสียงไปทั่วฟ้าจดแผ่นน้ำสูงลงมาจนต่ำสุดเสียงเพลงไม่มีจุดจบก้องกังวานทั่วสวรรค์ แผ่นดินก้มกราบลงสันสถานนมัสการจอมราชาผู้ครอบครองจักรวาลเพราะไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าผู้ควบคุมวันเวลาพระเยโฮวาห์ของเรา เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพ งนมัสการเขาเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระ
แล้ว คิดว่าวันนี้พร้อมจริงหรือยังครับสำหรับค่ายวันนี้ครับ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคครับ
สู้
สู้ขอเสียงหน่อยครับสู้
สู้
ที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ ร่วมกันเราผูกพันจิตวิญญาณต่อหน้าบัลลังก์เราเป็นเหมือนท่วงทำนองร่วมขับขานถวายใจเป็นเครื่องบูชาร้องว่าฮาเลลูยา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในกลุ่มเวิร์กช็อปของอนุชนนะคะ ก็ ช่วงที่ผ่านมาก็เราได้เรียนรู้ได้ฟังคำสอนคำเทศนาของอาจารย์พีนะคะ ก็สิ่งที่ได้รับก็คือเราได้ปลดปล่อยจากความกลัวเมื่อก่อนที่เราอาจจะกลัวว่าทำไมเราไม่กล้าไปประกาศทำไมเราไม่กล้าไปนำวิญญาณเพราะว่าเราอาจจะกลัวว่า อาจจะเคยโดนคนอื่นล้อว่าเฮ้ยแกความสามารถไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็ทำให้เราจำกัดความสามารถของตัวเองเลยไม่กล้าออกไปเกิดผลแต่วันนี้เราได้ปลดปล่อยสิ่งเหล่านั้นเลยเราได้เขียนในกระดาษแล้วก็เอาไปวางไว้แล้วก็คือเราปล่อยแล้วต่อไปเรากลับไปเราก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วเราก็จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็เกิดผลมากขึ้นค่ะ
ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อย
สวัสดีครับ ผมประสบสุขนะครับเป็นผู้รับใช้อยู่ที่คริสตจักรมณีนพรัตน์ครับ วันนี้นะครับกลุ่มบุรุษนะครับได้มีโอกาสได้ มาเรียนรู้เวิร์กช็อปนะครับเกี่ยวกับ การดำเนินชีวิตแล้วก็การใช้ชีวิตที่จะเป็นประโยชน์ต่อครอบครัวนะครับโดยเฉพาะการเรียนรู้ในการที่จะปฏิบัตินะครับ ภรรยานะครับเพราะว่าเรื่องครอบครัวนั้นเป็นเรื่องที่ สำคัญมากเลยนะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผู้ชาย อาจจะรู้หรือรู้ไม่ถึงนะครับว่าควรจะดูแลหรือปฏิบัติครอบครัวและภรรยาอย่างไร เวิร์กช็อปวันนี้นะครับ ถือว่า สร้างชีวิตให้กับกลุ่มบุรุษมากเลยทีเดียวครับ
เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันในการสรรเสริญ เราชูมือขึ้นร้องเพลงนมัสการ เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ
มีผู้คนที่ต้องการได้รู้ข่าวดี มีตรงหน้าที่ต้องการที่พร้อมให้เรา เก็บเกี่ยวด้วยกัน ในวันนี้ มีเวลามีเรี่ยวแรงจะเหลือเท่าไรใครจะรู้ว่าจากนี้ชีวิตที่มี เราอาจไม่เจอ กับพรุ่งนี้ นี่คือเวลา ออกไป บอกเรื่องรักมากมายให้ทุกคน นี่คือเวลา สุดท้ายให้เราประกาศไป ให้ทุกแห่งหน ทำด้วยหัวใจ เพื่อคนไทยเพื่อแผ่นดินของเรา มีผู้คนที่ต้องการได้รู้ข่าวดี มีตรงหน้าที่ต้องการที่พร้อมให้เรา เก็บเกี่ยวด้วยกัน ในวันนี้ มีเวลามีเรี่ยวแรงจะเหลือเท่าไรใครจะรู้ว่าจากนี้ชีวิตที่มี เราอาจไม่เจอ กับพรุ่งนี้ นี่คือเวลา ออกไป บอกเรื่องรักมากมายให้ทุกคน นี่คือเวลา สุดท้ายให้เราประกาศไป ให้ทุกแห่งหน ทำด้วยหัวใจ เพื่อคนไทยเพื่อแผ่นดินของเรา โอ้ นี่คือเวลา ออกไป บอกเรื่องรักมากมาย ให้ทุกคน นี่คือเวลา สุดท้ายให้เราประกาศไป ให้ทุกแห่งหน ทำด้วยหัวใจ เพื่อคนไทยเพื่อแผ่นดินของเรา จะทำด้วยหัวใจ เพื่อคนไทย จะกลับมาหาพระองค์